มีภารกิจมากมายหลายรูปแบบในโลกของวิดีโอเกมครับ ตั้งแต่ภารกิจง่ายๆ อย่างถูกใช้ให้ไปส่งของ ถูกมอบหมายให้ไปจัดการบางสิ่ง หรือให้ไปตามหาสิ่งของบางอย่าง ผมจะเทียบมันให้เหมือนกับสินค้าที่มีให้เลือกซื้อมากมายในตลาด ซึ่งมันก็เป็นความจริงที่ว่าสินค้าเหล่านั้นอาจจะไม่ถูกใจเราไปซะหมด ภารกิจในวิดีโอเกมก็เช่นกัน ที่มันก็แทบเป็นไปไม่ได้ ที่คนสร้างเกมเขาจะสามารถออกแบบมันออกมาให้สนุก และถูกใจคนเล่นไปซะทุกคน ภารกิจที่เราชอบ คนอื่นอาจไม่ชอบ อันนี้คนอื่นชอบ แต่เราดันไม่อยากเล่นมันซะงั้น และด้วยประสบการณ์เล่นเกมของตัวผมเอง ผนวกกับความคิดเห็นและแบบสำรวจต่างๆบนโลกอินเทอร์เน็ต มันทำให้ผมสามารถสรุปภารกิจที่คนเล่นอย่างเราๆไม่ค่อยชอบกัน โดยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ นั่นคือ 1. ภารกิจคุ้มกันตัวละคร กับ 2 คือภารกิจใต้น้ำ ใช่ครับ ผมไม่ได้เหมารวมว่าภารกิจพวกนี้ในทุกเกมจะห่วยไปซะหมด เพราะถ้าทำออกมาแล้วเข้าท่า มันจะทำให้เกมนั้นมีความหลากหลาย และกลายเป็นเกมที่สนุก แต่ถ้าเกมไหนทำแล้วไม่รอด ภารกิจพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นจุดด้อยในเกมเช่นกัน ลองคิดดูว่ามันจะมีสักกี่คนที่สนุกกับการทนกับ NPC ที่โง่เง่าเต่าตุ่น ที่ดันมาตายด้วยเหตุผลแปลกๆ ที่ทำให้ภารกิจล้มเหลว จนทำให้เราต้องทนเล่นด่านนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือภารกิจใต้น้ำที่ตัวละครจะบังคับสุดแสนลำบากลำบน ที่มาพร้อมกับกุ้ง ปู หมึก เม่นทะเล ให้เราต้องคอยหลบหลีก วิดีโอตัวนี้ ผมจะพามาปลุกฝันร้ายเหล่านั้น ให้กลับมาหลอกหลอนกันอีกครั้งครับ ตอนนี้เหมือนจะมี 2 ภารกิจให้เลือก แต่ภารกิจที่ 2 ล็อกไว้อยู่ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นภารกิจแรกกันก่อนดีกว่าครับ น้ำเป็นปัญหายังไง เพื่อให้เกมมีความหลากหลายในด้านของรูปแบบการเล่น และสภาพแวดล้อมของตัวด่าน การเพิ่มฉากใต้น้ำขึ้นมาให้ผู้เล่นได้สำรวจ ก็ดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ดี จริงๆ แล้วมันก็ดีและใช้ได้ผลสำหรับบางเกม แต่มันก็เป็นเรื่องที่เราพบเจอกันบ่อยครั้ง ที่ตามปกติตัวละครที่เราบังคับ จะเก่งราวอัศวินเมื่ออยู่บนบก แต่เมื่อมาอยู่ในน้ำพวกเขากลับทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง จากการที่เกมตัดความสามารถบางอย่างของพวกเขาออกไปเพื่อความสมจริง ซอมบี้ที่เคยเตะ ปืนที่เคยยิงทำไม่ได้ มีหนำซ้ำบางเกมยังเพิ่มข้อจำกัดหลายอย่าง ทั้งในเรื่องของเวลาและการควบคุม จนทำให้ความสนุกของเกมลดลงไปทันที ที่ตัวละครต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในน้ำ เกม Teenage Mutant Ninja Turtles จากเครื่องเกม Famicom น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีครับ จะว่าไปคำวิจารณ์จากเกมนี้ก็กระจายออกเป็น 2 เสียง ที่นิตยสาร Nintendo Power และ Crash ให้คะแนนมันสูงถึง 8 เต็ม 10 ในขณะที่สำนักรีวิวอย่าง GameSpot หรือ IGN ที่กลับให้คะแนนมันเพียง 2.7 และ 5.5 คะแนนเต็ม 10 ตามลำดับ แต่เรื่องนี้หลายคนมองข้ามไปเลยครับ เพราะเหตุผลเดียวที่ทำให้เกมนี้เป็นที่สนใจ เพราะว่ามันคือเต่านินจา ตัวละครที่เป็นที่รักของผู้คนทั่วโลก แถมเกมยังเลือกวันวางจำหน่ายในช่วงเดียวกัน กับที่การ์ตูนกำลังออกฉายทางโทรทัศน์อยู่พอดี ซึ่งก็ตามรูปแบบเกมแนวแพลตฟอร์มทั่วไปครับ ที่ก็จะมีศัตรู อุปสรรคต่างๆ ปรากฏอยู่ตามด่าน เกมอนุญาตให้เราสามารถเล่นเป็นเต่านินจาตัวไหนเมื่อไหร่ก็ได้ โดยสามารถเปลี่ยนได้จากหน้าเมนูของเกม และถ้ามันจะมีอะไรสักอย่างที่ตราตรึงในหัวใจของคนที่เล่นเกมนี้มากที่สุด ก็น่าจะเป็นด่านใต้น้ำในเกมนี้ครับ ซึ่งเป้าหมายของฉากนี้ คือผู้เล่นต้องเข้าไปปิดการทำงานของระเบิดทั้งหมด 8 ชิ้นที่กระจายอยู่ทั่วด่าน ภายในเวลาเพียง 2 นาที 20 วินาที ที่มาพร้อมกับอุปสรรคทุกอย่าง เท่าที่คนสร้างเกมเขาจะคิดออก ตั้งแต่กับดักไฟฟ้า ที่มาติดตั้งไว้ใต้น้ำเนี่ยนะลำแสงพิฆาต และสาหร่ายทะเลสายพันธุ์ใหม่ ที่หากว่ายไปเฉียดนิดเดียวได้มีเจ็บตัวแน่นอน และถึงแม้พระเอกเราจะเป็นเต่า ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะควบคุมเขาให้เป็นไปดั่งใจได้ง่าย ๆ จินตนาการว่าเล่นให้รอดก็ว่ายากแล้ว แต่ต้องเล่นให้ทันใน 2 นาทีกว่าเนี่ยต้องยอมรับว่าโหดจริง ๆ หรือเอาเกมที่ใหม่ขึ้นมาหน่อยกับ Star Fox 64 จากเครื่องเกม Nintendo 64 ที่ก็มีฝันร้ายที่แอบแฝงมาในรูปแบบของด่านใต้น้ำเหมือนกัน เท้าความกลับไป นี่ก็ถือเป็นหนึ่งในซีรีส์เกมลูกรักของ Nintendo ที่ถึงแม้มันจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ เทียบเท่ากับเกมที่ออกมาในรุ่นราวคราวเดียวกันอย่าง Mario หรือ Zelda แต่มันก็ยังคงถูกนำมาสร้างภาคต่อ และคลอดออกมาเป็น Star Fox 64 ซึ่งถือเป็นเกมลำดับที่ 2 ของเกมชุดนี้ ที่ก็ยังคงรูปแบบการเล่นของเกมยิงยานบิน โดยยานที่เราบังคับจะเดินไปด้านหน้าเอง พร้อมกับศัตรูในฉากที่จะปรากฏขึ้นมา โดยเราจะสามารถโยกย้ายตำแหน่งของยานได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น สำหรับใครที่ไม่เคยเล่น ก็ให้ลองนึกถึงเกม Space Impact ในโนเกียนั่นแหละ แบบนั้นเลย ถึงแม้ว่าฉากส่วนใหญ่อาจจะเซตอยู่ในนอกโลก หรือบนพื้นผิวของดาวเคราะห์เอเลี่ยน จนแอบคิดไปเองว่า เราต้องรอดพ้นจากภารกิจใต้น้ำแล้วแน่ๆ แต่เชื่อเถอะ ถ้าจะเจอยังไงมันก็ต้องเจอ กับภารกิจ Across Ocean ที่อยู่ๆเกมก็เปลี่ยนอารมณ์ให้เรามาควบคุมเรือดำน้ำ รูปร่างภายนอกก็ดูเท่ดี แต่สงสัยคนสร้างจะลืมใส่ไฟหน้ามาทำให้การเดินทางในด่านนี้จะเป็นความมืดมิด ที่รายล้อมไปด้วยศัตรูจากทุกด้านที่มองไม่ค่อยจะเห็น รู้ตัวอีกทีก็อ้าวโผล่มาอยู่ตรงหน้าแล้วนี่หว่า จากการบังคับยานบินให้โลดแล่นในอวกาศ แต่ต้องตัดมาที่ภาพเรือดำน้ำที่เคลื่อนที่อย่างอึดอัดในท้องทะเล จนกลายเป็นหนึ่งในภารกิจที่หลายคนก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน หรือถ้าเป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับการล่าสมบัติกันบ้าง ที่บางทีก็อาจต้องไปตามหากันถึงในถ้ำโบราณหรือวิหารเก่าแก่ จึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมาก ที่ตัวเอกเราจะต้องพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นปีนหน้าผาสูง ไปจนถึงดำน้ำลึก ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงสาวน้อยลาล่าครอฟจากเกม Tomb Raider ผมเชื่อว่าหลายคนที่เคยเล่นเกมนี้ ก็น่าจะเคยพบเจอประสบการณ์เลวร้ายในฉากดำน้ำอยู่บ้าง เอาที่ไม่ต้องย้อนไปไหนไกล อย่างหนึ่งในฉากจากเกมภาค Shadow of the Tomb Raider ที่อยู่บนบกก็บู๊อยู่ดีๆ พอดำน้ำทีซาวหนังผีก็บรรเลงขึ้นมาซะงั้น ถึงฉากนี้มันจะเป็นฉากสั้นเพียงนาทีกว่า แต่ก็ยังมี jump scare โผล่มาให้เจ็บใจกันอีก แต่นั่นมันก็ยังเทียบไม่ได้กับด่าน 40 Fathoms ที่อยู่ในเกมภาค 2 โดยในฉากนี้ ลาล่าจะต้องเข้าไปสำรวจมาเรียดอเรีย เรือสุดหรูที่จมอยู่ใต้ท้องมหาสมุทร อย่างแรกเลยคือเมื่อเปิดด่านมามันจะค่อนข้างมืดมาก จนมีโอกาสหลงทางได้ง่ายๆ อีกทั้งข้อจำกัดของหลอดออกซิเจน ที่จะหมดลงไปเรื่อยๆ เมื่อลาล่าต้องอยู่ใต้น้ำนานๆ แถมในระหว่างที่กำลังแหวกว่ายอยู่ใต้น้ำ เกมยังยัดศัตรูมาตั้งแต่มนุษย์ที่ตามล่าเรา ปลาสากไปจนถึงปลาฉลาม จนทำให้ต้องหัวเสียไปตามๆกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของความเก่าของตัวเกม ที่ทำให้การควบคุมและการเล่นในด่านนี้มีเรื่องชวนหงุดหงิดอยู่บ้าง แต่ถ้าพวกเขาจะนำด่านที่เป็นฉากใต้น้ำเต็มๆแบบนี้ ให้กลับมาอีกครั้งบนกราฟิก และระบบการเล่นของเกมยุคปัจจุบัน ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ตัวผมเองอยากเห็นอยู่ดี ถ้าลาล่าเราไหวนะ และพอพูดถึงด่านใต้น้ำทีไร ผมก็อดที่จะหยิบเกมอย่าง Conker's Bad Fur Day มาพูดไม่ได้ เกมนี้เราจะได้สวมบทบาทเป็นกระรอกแดง ส่วนการเล่นของเกมนั้นก็นำเสนอออกมา ตามสูตรตายตัวของแนวแพลตฟอร์มกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง แก้ปริศนา และต่อสู้กับเหล่าร้าย แม้ภายนอกตัวละครจะดูน่ารัก แต่นี่ก็เป็นเกมที่อุดมไปด้วยความเกรียนและมุกตลกร้ายมากมาย จนถูกจัดอยู่ในเรท Mature หรือเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 17 ปีขึ้นไป และผมกำลังจะพูดถึงฉากดำน้ำใน chapter ที่ 4 อย่างแรกเลยคือมันจะมีหุ่นยนต์ปลาตามมาหลอกหลอนเราอยู่ตลอดทั้งด่าน และถึงแม้ว่าการดำน้ำในเกมนี้ จะไม่มีหลอดออกซิเจนมาคอยกดดัน แต่มันกลับแสดงออกมาในรูปแบบหน้าตาของตัวละครเรา ที่จะทำหน้าตาเหมือนจะขาดใจตาย แบบอีกนิดเดียวจะไม่ไหวแล้วนะ ตอนออกซิเจนใกล้จะหมด ซึ่งเอาจริงๆ คือรู้สึกกดดันกว่าแบบเป็นหลอดอีก นอกจากเรื่องออกซิเจนที่ผู้เล่นต้องจัดการ แบตเตอรี่ของไฟฉายบนหัวเรามันก็มีโอกาสหมดได้เหมือนกัน การดำน้ำในเกมนี้จึงเป็นความตึงเครียดในระดับหนึ่ง หรือไม่ก็ลืมเรื่องน่าปวดหัวที่พบเจอใน 4 เกมแรก แล้วมาว่ากันต่อในเกมน่ารักน่ารักอย่าง Kingdom Hearts ภาค 2 ที่เป็นการนำตัวละครจากเกมของ Square Enix ให้ออกไปผจญภัยพร้อมๆกับตัวการ์ตูนดังจากค่ายดิสนีย์ในรูปแบบของเกม Action RPG โดยทั้งความน่ารักและระบบ gameplay ผมชอบ 2 ภาคแรกของเกมนี้มาก แต่มันก็มีอยู่ฉากหนึ่งที่คนเล่นเกมนี้ส่วนใหญ่ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าเบื่อ ให้ลองเดาดูว่าฉากนั้นอยู่ที่ไหน ใต้ทะเลครับ ผมขอการันตีว่าฉากนี้คุณจะไม่เจอกับหลอดออกซิเจน นาฬิกาจับเวลา หรือกับดักสุดน่ารำคาญเลย แล้วก็จะไม่เจอแม้กระทั่งความเป็น RPG เลยทีเดียว เพราะภารกิจเกือบทั้งหมดในฉากแอตแลนติกาคือการกดปุ่มตามจังหวะเพลงสไตล์เกมแนว rhythm แต่ถ้าจะโหยหาความท้าทายแบบเกม Guitar Hero ก็ขอให้คิดใหม่ได้เลย เพราะปุ่มที่เราต้องกดคือปุ่มเพียงไม่กี่ปุ่ม ที่จะค่อยๆโชว์ขึ้นมาบนหน้าจอ อาจจะดีที่อย่างน้อยมันก็ไม่ยากน่าปวดหัว แต่มันก็มาพร้อมกับความน่าเบื่อแบบแทบหลับคาจอย เพลงที่ร้องก็เป็นเพลงที่ยกมาจากการ์ตูน ซึ่งมันก็เพราะดีแหละ ตัวการ์ตูนจากเรื่อง Little Mermaid เราก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่มันไม่ใช่ไหมที่เราต้องมานั่งเล่นมินิเกมกด Quick Time Event แบบนี้เกือบชั่วโมง ในเกม Action RPG ที่เราควรจะได้ออกไปสู้สิ ออกไปทำอย่างอื่นที่มันเร้าใจกว่านี้สิ ซึ่งบางคนก็อาจ enjoy กับการฟังเพลงจากการ์ตูนดิสนีย์แล้วกด Quick Time Event มากกว่ามานั่งเล่นเกม RPG ซึ่งมันก็แล้วแต่คนนะ แต่สำหรับผมไม่คือเหมือนตัดฉากในภาพยนตร์มาให้ดูซ้ำอีกรอบ แบบนี้รู้สึกไม่โอเคอย่างแรง หรืออย่างในเกม RPG เหมือนกันกับ Star Wars ภาค Knights of the Old Republic เมื่อกล่าวถึงชื่อนี้ หลายคนคงนึกถึงความยอดเยี่ยมของมัน ทั้งในด้านของตัวเนื้อเรื่องและระบบ gameplay เพราะมันถือเป็นหนึ่งในผลงานระดับ masterpiece จาก BioWare แต่ถึงอย่างนั้น มันก็มีช่วงหนึ่งที่ปวดใจคนเล่นมาก ในการที่เราต้องไปเดินลุยอยู่ในดาวเคราะห์แมนนา ซึ่งใช่ มันเป็นดาวเคราะห์ที่มีแต่น้ำ แม้อุปกรณ์หลายอย่างจะดูไฮเทคล้ำสมัย และคุณอาจคิดว่าจะได้ใส่ชุดเก๋ๆ ไปแหวกว่ายอยู่ในท้องทะเล ลบภาพนั้นทิ้ง เพราะนี่คือชุดดำน้ำที่เราต้องใส่ และทำให้ตัวละครต้องเดินในฉากใต้น้ำด้วยความเร็วระดับสล็อตเป็นตะคริว จนกว่าจะไปถึงแต่ละที่เนี่ยทำเอาลุ้นเหลือเกิน และการเคลื่อนที่อันแสนเชื่องช้าเมื่ออยู่ใต้น้ำก็ต้องถัดมาที่เกมโซนิกกับด่าน Labyrinth Zone ถ้าความสนุกของเกมชุดโซนิกคือการเคลื่อนที่ไปมาด้วยความเร็วเพื่อคอยหลบหลีกกับดัก และเก็บวงแหวนระหว่างทางให้ครบ แต่พอถึงบางด่านที่เราจำเป็นต้องลงมาในน้ำจะทำให้ตัวละครเราเคลื่อนที่ช้าลง ส่วนเรื่องกับดักต่างๆ มันเป็นเรื่องธรรมดาของเกมนี้อยู่แล้ว ผมจึงไม่ขอพูดถึงแล้วกัน แต่ที่มันน่ารำคาญที่สุดคือคุณโซนิกก็เหมือนกับเราทั่วไป ที่ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ใต้น้ำนานๆ นั่นจึงทำให้เราต้องรีบกระเฮี้ยนกระหือรือพาโซนิกขึ้นบก หรือหาเก็บฟองอากาศก่อนที่จะจมน้ำตาย ก็ทุลักทุเลกันไป หรือในเกม Metal Gear Solid ภาค 2 ที่ฉากหลังในเกมตั้งตระหง่านอยู่กลางมหาสมุทร ถ้าไม่ได้ว่ายน้ำก็อาจจะเป็นเรื่องแปลก ในภาคนี้เราจะได้สวมบทบาทเป็นไรเดนสายลับจากหน่วย Foxhound ผู้เชี่ยวชาญในการรบ และเอาตัวรอดในทุกสถานการณ์ ฉะนั้นแค่ว่ายน้ำเรื่องหมูหมูมันจะไปทำอะไรเขาได้ จนกระทั่งในฉากหนึ่งที่เราต้องเข้าไปช่วยเหลือเอมมาเอเมริชซึ่งถ้ามันเป็นการช่วยเหลือแบบธรรมดาธรรมดา ผมก็อาจจะจัดให้มันไปอยู่ในหมวดภารกิจคุ้มกันตัวละครไปแล้ว จนกระทั่ง
I can't swim.
สวยแล้วไง เมื่อส่วนหนึ่งของฉากมีน้ำท่วมเกิดขึ้น และกลายเป็นว่าเธอไม่ยอมว่ายน้ำเอง ไรเดนจึงต้องยอมให้เธอเกาะหลังและพาว่ายไป พร้อมๆกับหลอดออกซิเจนของเอมมาที่ลดลงเรื่อยๆ ถ้าเรามัวแต่หลงทาง ไรเดนที่ผ่านการฝึกมาอย่างดีอาจไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเอมมาจมน้ำตายก็ทำให้ภารกิจล้มเหลวเหมือนกัน ซึ่งคิดไปคิดมานี่มันเป็น combo ภารกิจคุ้มกันตัวละครกับภารกิจใต้น้ำชัดๆ คือมันทำไปได้ และมันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆในเกมนี้ครับ โดยภารกิจที่ได้รับการขนานนามเหล่านี้ สังเกตว่าล้วนมาจากเกมเก่าๆมีอายุกันแล้วทั้งนั้น นั่นหมายความว่าโดยรูปแบบการเล่นของเกมยุคปัจจุบัน ที่มีการพัฒนาให้สามารถเล่นได้ง่ายมากขึ้น และเข้าถึงกลุ่มคนได้มากกว่า พวกเขาเรียนรู้จากสิ่งที่คนเล่นไม่ชอบ และนำมาปรับปรุงจนข้อเสีย รวมถึงเรื่องน่าหงุดหงิดต่างๆ ก็เริ่มที่จะหายไป ปัจจุบันเราได้เห็นเกมที่มีฉากใต้น้ำที่ยอดเยี่ยมหลายเกมครับ อย่างในเกม Uncharted 4 ที่ก็มีฉากใต้น้ำให้ผู้เล่นได้ออกสำรวจ หรือเกมที่มีแก่นหลักอยู่ใต้ท้องทะเลเลยอย่าง Subnautica หรือ Abzu ก็ล้วนแต่เป็นเกมที่สนุกเช่นกัน แต่ถ้ามันทำไม่ได้ในระดับนี้ บางทีฉากใต้น้ำก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่คนเล่นเกมขยาด และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นรกชัดๆ โอเค เล่นจบแล้วภารกิจหนึ่ง แค่ภารกิจแรกก็ทำเอาเหนื่อยใจเลย แต่ขอลุยอีกภารกิจหนึ่งแล้วกัน คุ้มกันตัวละครเป็นปัญหายังไง ลองจินตนาการดูว่ามันจะน่าหงุดหงิดแค่ไหน ที่ในหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเราเล่นได้ดีแล้ว และภารกิจนั้นมันกำลังจะผ่านอยู่แล้วแท้ๆแต่ AI ที่มาด้วยดันทำมันพัง และเหตุการณ์แบบนี้เรามักจะพบเจอบ่อยที่สุด ในภารกิจคุ้มกันตัวละคร แค่การเดินทางจากจุด A ไปจุด B โดยพา NPC ติดสอยห้อยตามไปด้วย รูปแบบมันฟังดูง่ายมากๆครับ แต่มันก็มักจะมาพร้อมกับเป้าหมายตัวโตๆว่า ห้ามปล่อยให้พวกเขาตายเด็ดขาด ซึ่งปัญหามันก็อยู่กับ AI ที่มากับเรานี่แหละ ที่พวกมันมักจะแสดงพฤติกรรมแปลกๆ ที่ต่อให้เป็นเหตุการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานแค่ไหน พวกเขาก็จะเดินอย่างใจเย็น หรือตรงดิ่งไปหาอันตรายแบบไม่รักตัวกลัวตายกันเลย เช่นเดียวกับนาตาเลียจากเกม GoldenEye 007 ด้วยสาเหตุที่เธอมีความสามารถในการแฮ็กคอมพิวเตอร์และเจาะเข้าระบบต่างๆ ทำให้เราจำเป็นต้องให้เธอติดตามไปในหลายภารกิจ ซึ่งความน่ารำคาญคือเธอจะทำตัว ต้องใช้คำว่าไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับสถานการณ์ แม้รอบตัวของเธอจะยิงถล่มกันประหนึ่งสงคราม แต่เธอก็จะทำอยู่2อย่างคือ 1. เดินอย่างใจเย็น กับ 2 คือวิ่งนำหายไปเลย ซึ่งคนที่จะมาฆ่าเธอในเกมนี้ไม่ใช่ศัตรูครับ แต่เป็นเรานี่แหละ ที่อยู่ๆเธอก็เดินโผล่มาจากไหนไม่รู้ และเราก็ชอบเผลอไปยิงโดน แล้วก็ภารกิจล้มเหลวกันไป และถ้าไม่ใช่สงคราม แต่ถ้าเป็นโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้ล่ะ หากเราจะปล่อยผ่านผู้รอดชีวิตคนอื่นอย่างไม่สนใจใยดีเลย มันก็อาจจะไม่สมฐานะพระเอกของเกม และอาจจะดูใจร้ายไปสักหน่อย ถึงเกมยิงซอมบี้อย่าง Resident Evil ภาค 4 จะมีตัวละครหญิงอย่างแอชลีย์คอยติดตามเราตลอด แต่สำหรับผมคิดว่าเธอเป็นผู้ติดตามที่ดีคนหนึ่ง เราสามารถสั่งให้เธอไปซ่อนหรือยืนอยู่กับที่ และการมีเธอเดินตามหลังอยู่ตลอด อาจสร้างความกังวลใจให้กับคนเล่นในบางครั้ง แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ก็เพราะแบบนั้นมันจึงทำให้เรามีโอกาสน้อยมาก ที่จะพลาดยิงไปโดนเธอเข้าในระหว่างการเล่น ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงนะครับ แต่โดยภาพรวมผมโอเคกับแอชลีย์มากๆ แต่ที่ไม่โอเคคือ AI ในเกม Dead Rising ภาคหนึ่ง ใครที่เคยเล่นเกมนี้จะรู้ว่า มันมีภารกิจประเภทคุ้มกันตัวละครแบบนี้เยอะมากๆ เนื่องจากฉากหลังในเกมอยู่ในห้างสรรพสินค้า และเราเองก็มีโอกาสที่จะได้ไปพบกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ ระหว่างทาง การช่วยเหลือพวกเขาคือการเข้าไปพูดคุย และนำทางพวกเขากลับฐานที่อยู่ของเรา ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปดูแลอะไรมากครับ แค่เดินนำไปเรื่อยๆ พวกเขาก็จะค่อยๆเดินตามหลังมาเอง ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นตลอดก็คงดี เพราะในหลายครั้งที่ NPC พวกนี้มักทำอะไรแปลกๆ อย่างเราเดินนำมาไกลแล้วสังเกตว่าทำไมถึงไม่เดินตามมา เราเดินกลับไปดู อ๋อ ติดประตู เปิดประตูไม่เป็น เดินไปติดบันไดเลื่อน ติดมันทุกอย่างที่ติดได้ ทำร้ายกันเองบ้างในบางครั้ง ฝูงซอมบี้อยู่ตรงหน้าแทนที่จะเดินเลี่ยง ไม่ไม่ เดินแหวกเข้าไปเลย ทางตรงคือทางที่เร็วที่สุดนะครับ และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอีกมากมาย ที่ทำให้คนเล่นอย่างเราแทบกุมขมับ แล้วถามว่าเอ็งจะทำทำไม คล้ายกันกับเกม Dead Island ภาคหนึ่งที่ว่าด้วยโลกหลังการแพร่เชื้อของซอมบี้ ซึ่งตามหลักก็คงเป็นไปไม่ได้ ที่เราจะเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวทำให้ระหว่างทาง เราก็มีโอกาสที่จะได้พบกับผู้รอดชีวิตมากหน้าหลายตา ที่จะนำไปสู่ภารกิจหลักและภารกิจเสริมมากมายภายในเกม ซึ่งมันจะโอเคกว่ามาก ถ้าพวกเขาเป็นแค่คนมอบหมายภารกิจ พอหลายครั้งที่เราต้องฝ่าฝูงซอมบี้ไปกับ NPC เหล่านั้น และมันก็มักมีเหตุการณ์ปวดหัวตามมาเสมอ ในกำแพงมันมีอะไรวะ ต่างจากเกม Dead Rising ครับ ที่พวกเขาจะไม่ยอมให้คุณเดินนำหน้าอีกต่อไป เพราะเขาจะเป็นคนเดินนำคุณเอง ซึ่งมันก็จะเป็นอีหรอบเดิมทุกที BioShock เกมนี้อยู่ใต้น้ำ แต่ว่าไม่เกี่ยวกันนะครับ มันจบไปแล้ว เพราะที่เราจะมาพูดถึงกันนี้คือด่าน Proving Grounds ซึ่งเอาจริง ๆ มันเป็นด่านรองสุดท้าย ก่อนที่เราจะได้เจอบอสใหญ่ของเกมแล้วนะครับ ฉะนั้นบางทีคนสร้างเกมก็เลยอาจจะคิดอยากจัดหนักคนเล่นส่งท้าย ด้วยการส่งภารกิจคุ้มกันตัวละครเข้าไปซะเลย ในตอนนี้เราจะได้สวมบทบาทเป็น Big Daddy เพื่อคอยคุ้มครองเจ้าหนูน้อย Little Sister ในระหว่างที่กำลังดูดอดัมจากศพอยู่ โดยความยากของมันคือ ในระหว่างทางเดินนั้นมันก็ดูราบรื่นดี แต่ทันทีที่ Little Sister เริ่มดูดอดัมเมื่อไหร่ ศัตรูก็จะยกโขยงกันมาทั้งหมู่บ้านเหมือนกับนัดกันมา ทำให้ Little Sister จะตกเป็นเป้านิ่งทันที หากเราไม่สามารถคุ้มกันเธอได้ดีพอ จนระหว่างเล่นนี่ก็ไม่ได้หวังให้ศัตรูมันมาน้อยลงนะ แต่ภาวนาอยู่อย่างเดียว คือขอให้เธอดูดอดัมเสร็จเร็วๆหรือว่ากันในเกมต่อมาครับกับ Spyro ภาค 2 เกมนี้เราจะได้สวมบทบาทเป็นมังกรตัวสีม่วงนามว่า Spyro the Dragon ที่จะได้ออกไปผจญภัยในด่านต่างๆ ตามรูปแบบเกมแพลตฟอร์มนั่นแหละครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะกับเด็กๆก็น่าจะชอบกัน ขอรับรองว่าไม่เถื่อนเหมือนกับ Conker's Bad Fur Day แน่นอน เรื่องราวของภารกิจนี้เกิดจากรองเท้าบูทของฮันเตอร์ที่ได้กลายเป็นก้อนหิน และทางเดียวที่จะแก้ไขได้ คือต้องใช้ยาวิเศษจากตัวละคร Alchemist แต่มันติดอยู่ที่ว่า Alchemist เขากลัวปีศาจก้อนหินบริเวณนั้นมาก เลยขอให้สไปโรคุ้มกันเขา ในระหว่างที่กำลังเดินทางไปหาฮันเตอร์ให้หน่อย ถึง Alchemist จะเป็นตัวละครที่ดูฉลาด ที่สามารถคิดค้นยาวิเศษขึ้นมาได้ แต่ความสามารถในการเอาตัวรอดของเขาคือศูนย์ เพราะเขาจะเดินตรงดิ่งไปหาปีศาจก้อนหินแบบไม่คิดชีวิตไหนบอกว่ากลัวไง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากมากที่จะเดาว่าเขาจะเดินไปทางไหน แต่เราจะต้องคอยวิ่งตามเขาให้ทัน และโจมตีปีศาจพวกนั้นก่อนที่มันจะทำร้ายเขา ซึ่งต้องบอกว่าหาก Alchemist โดนทุบแค่ทีเดียว ภารกิจจะล้มเหลวทันที แล้วก็ต้องมานั่งเล่นกันใหม่ หรืออย่างในเกม Brutal Legend ที่ก็มีภารกิจคุ้มกันแบบนี้ ถึงแม้มันอาจจะไม่ใช่คุ้มกันตัวละคร แต่ผมก็ขอหยิบมันมาพูดถึงหน่อยแล้วกัน โดยในเกมสำหรับขาร็อกแบบนี้ สิ่งที่จะขาดไปไม่ได้ก็คือเสียงดนตรีและคอนเสิร์ต ในภารกิจเนื้อเรื่องลำดับที่ 8 รถทัวร์คอนเสิร์ตของเราจะต้องเดินทางไปจัดแสดงในที่แห่งใหม่ ซึ่งในระหว่างการเดินทางนั่นเอง ที่มันก็ดันมีแก๊ง chopper จากฝั่งศัตรูมาป่วน และความโหดของภารกิจนี้คือ แก๊ง chopper เหล่านั้นมันจะมองผ่านเราไปเลย โดยมุ่งหวังจะพังแต่รถทัวร์ของเราอย่างเดียวทำให้เราต้องรีบยิงจัดการพวกมันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และในขณะเดียวกัน ก็ต้องตั้งใจขับรถของตัวเองอย่าให้ไปชน หรือเป๋เสียหลักลงข้างทางซะก่อน ซึ่งช่วงท้ายๆของภารกิจ ที่พวกมันจะโผล่กันมาพร้อมกันทีเดียวแบบเยอะมากๆทำให้มันกลายเป็นภารกิจคุ้มกันที่น่าหงุดหงิดจริง ๆ และในเกมต่อมา แม้ว่าภารกิจคุ้มกันตัวละคร จะไม่ค่อยปรากฏขึ้นมาให้เห็นบ่อยๆในเกม GTA แต่ผมก็อดรู้สึกไม่ได้ว่า ในภารกิจไหนก็ตามที่เราต้องไปบู๊หรือทำกิจกรรมต่างๆ โดยมี NPC ติดสอยห้อยตามไปด้วย ก็เหมือนว่าเราต้องปกป้องพวกเขาเป็นไกลๆนะ เพราะเช่นหากเราขับรถไม่ระวัง หรือปล่อยให้โดนรุมยิงโดยไม่ช่วยเลย จนพวกเขาตายขึ้นมา นั่นก็หมายถึงภารกิจของเราล้มเหลวเช่นกัน เหมือนใน Death Row หนึ่งในภารกิจสุดโหดจากภาค Vice City โดยพอลจะเข้ามาบอกกับเราว่าแลนซ์ได้ถูกคนของริคาโดจับตัวไปทรมานอยู่ และก็เป็นหน้าที่ของเราอีกตามเคยที่ต้องไปช่วย และทันทีที่เริ่มภารกิจ มันจะปรากฏหลอดพลังชีวิตของแลนซ์ขึ้นมาทันที ซึ่งกว่าเราจะขับรถไปถึงจุดที่แลนซ์ถูกจับตัวไป หลอดพลังของเขาก็ลดไปแล้วแทบจะ1 ใน 4 หรือถ้าขับห่วยก็อาจจะมากกว่านั้นนะ และกว่าเราจะฝ่าดงกระสุนไปถึงตัวเขาได้ มันจะเฉียดฉิวมากๆ ฉะนั้นหากบริหารเวลาไม่ดีก็เตรียมเล่นใหม่ได้เลย ยังไม่พอ เพราะเราจะต้องพาแลนซ์ไปส่งที่โรงพยาบาล ซึ่งระหว่างทางมันก็จะมีรถจำนวนมากจากฝั่งศัตรูมารุมชนรถเราอีก และถ้ารถเราเกิดระเบิดเมื่อไหร่ ก็เตรียมตัวเล่นใหม่อีกเช่นกัน คือกะจะไม่ให้หายใจหายคอกันเลยทีเดียว ในที่สุดผมก็เล่นมาถึงภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับ กับ Silent Hill 4 ในชื่อภาค The Room ซึ่งในเกมภาคนี้เราจะได้สวมบทบาทเป็น Henry Townsend โดยเนื้อเรื่องในภาคนี้ไม่ได้เซตอยู่ในเมือง Silent Hill อีกต่อไป แต่จะเปลี่ยนฉากหลังมาอยู่ในเมือง South Ashfield แทน และในช่วงครึ่งท้ายของเกม เราจะต้องกลับมาเล่นในฉากเดิมๆที่เคยเล่นผ่านมาแล้วในตอนแรก แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือตัวละครไอรีน ซึ่งลำพังสภาพเธอนี่ก็ดูทุลักทุเลพอสมควร ถ้าเป็นการคุ้มกันตัวละครของเกมอื่นๆ เราก็ต้องคอยระวังอย่าให้ตัวละครเหล่านั้นตายใช่ไหมครับ แต่เกมนี้ไม่ใช่ เหตุผลง่ายๆ คือเกมเขาสร้างขึ้นมาให้ไอรีนตายไม่ได้ แต่ยิ่งการที่เธอบาดเจ็บจากการถูกโจมตีมากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะได้เจอกับฉากจบแย่ๆของเกมนี้ก็ยิ่งมีมากขึ้น และเธอก็จะมีอาการแปลกๆ แสดงขึ้นมาในระหว่างการเล่น ซึ่งนี่แหละคือผลกระทบที่ได้ ยิ่งถ้าเราอยากได้ฉากจบดีๆมากเท่าไหร่ ก็ต้องคุ้มกันเธอให้ดีเท่านั้นทำให้การพาเธอเดินตะลุยเหล่าภูตผีที่ฆ่าไม่ได้ในเกมนี้ จะเท่ากับเป็นการแบกฉากจบของเกมไปด้วยในเวลาเดียวกัน ซึ่งผมว่าการที่เขาสร้างเงื่อนไขแบบนี้ขึ้นมา มันสร้างความอึดอัดให้กับคนเล่นมากกว่าการที่ตัวละครนั้นตาย แล้วต้องมานั่งเล่นใหม่ซะอีก ซึ่งก็สังเกตได้อีกเช่นกันว่า ปัจจุบันเพื่อนร่วมทางในเกมของเรา จะไม่ค่อยปรากฏออกมาในลักษณะของตัวถ่วงสักเท่าไหร่ แต่พวกเขาจะอยู่ในฐานะคนที่คอยสนับสนุนเรามากกว่า และที่สำคัญคือพวกเขาเหล่านั้นดูแลตัวเองได้ครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นเกม Uncharted 4 อีกรอบก็ได้ ที่ผมว่า NPC ของเพื่อนในเกมนี้ก็ช่วยให้เกมมีชีวิตชีวามากขึ้น หรืออย่างใน The Last of Us ที่ให้ความรู้สึกว่าเราต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน มากกว่ารู้สึกว่าเราต้องเป็นฝ่ายช่วยเขาอย่างเดียว หรืออย่างในเกม BioShock Infinite ที่อลิซาเบธจะไม่เป็นภาระเราเลย แถมยังช่วยหาของให้อีกต่างหาก Booker Cash เนี่ยได้ยินทั้งเกมเลยนะครับ และเอาเป็นว่าตอนนี้ผมเคลียร์ทุกภารกิจแล้วนะครับ แน่นอนว่ามันยังมีภารกิจประเภทนี้อยู่อีกเยอะในหลาย ๆ เกม ที่ผมเองอาจจะไม่รู้จักหรือเคยเล่นมาก่อน ก็อาจต้องให้คุณผู้ชมทุกท่าน มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่คอมเมนต์ด้านล่างครับ หรือภารกิจใต้น้ำและภารกิจคุ้มกันตัวละครจากเกมไหน ที่คุณเล่นแล้วคิดว่า มันก็ไม่แย่นะ มันก็มีดีเหมือนกัน ก็สามารถนำมาแชร์กันที่คอมเมนต์ด้านล่างเช่นกัน ตอนนี้จบเกมแล้ว เจอกันวิดีโอตัวต่อไปครับ